สวัสดีครับ มื้อนี้ก้าวตามพ่อก็สิพามาปลูกบักแตงเอ้ยปลูกบักแตงว่าซั่น <laughs> เว้าผิดครับ พามาปลูกบักเขือครับ มื้อนี้ก็สิเป็นบักเขือไข่เต่าครับ บักเขือไข่เต่า ก็เพาะ พร้อมกับไอ้บักเขือเปราะนั่นแหละครับ อีกชื่อหนึ่งก็สิเป็นบักเขือเขาเอิ้นบักเขือเป็นภาษาไทยเขาเอิ้นบักเขือหยังวะ เอิ้นบักเขือคางกบนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาซองให้เบิ่งเนาะครับเนาะ เนี่ยครับ ชื่อเขาว่าบักเขือคางกบว่าซั่น ผมก็ฮู้ผมเพิ่งแต่ฮู้จักชื่อนี่แหละครับ แต่ก่อนก็เคยกินอย่างเดียวครับ บ่ฮู้ชื่อไอ้บักเขือว่าบักเขือหยัง ฮู้แต่ว่าเป็นบักเขือไข่เต่า <laughs> เป็นบักเขือคางกบ มื้อนี้ก็สิมาปลูกกันเนาะครับเนาะ ต้นก็ใหญ่แล้วครับ ต้นใหญ่แล้ว พร้อมที่จะปลูกแล้วครับพร้อมปลูกโดนแล้วแหละแต่ว่าผมบ่ได้ปลูกเทื่อ มื้อนี้ก็สิมาปลูกกันเนาะครับเนาะ ปลูกกันเลยครับ มะเขือไข่เต่าครับ งัดเลยครับ ต้นมันใหญ่ครับ ต้นมันใหญ่หากมันยาวครับ ก็สิยากลำบากแหน่จักหน่อยครับ นี่ครับพี่น้องครับปลูกเลยครับ นี่ครับ หลุมก็เตรียมไว้แล้วครับ ใส่เข้าไปเลย นี่เป็นกระถางที่สองนะครับเนาะ ครับนี่ครับ ใส่เลยครับ เดี๋ยวค่อยมานั่นทีหลังครับ เหลือหลายอยู่เลยพี่น้อง แต่ก่อนมันยังเต็มเลยครับเบี้ยมันนี่ผมถอนออกเยอะแยะเลย ผมเอาไว้แต่ ต้นใหญ่ๆว่าซั่น <laughs> เอาไว้ต้นใหญ่ๆ ปลูกจัก3กระถางเนาะครับเนาะ เพราะว่ามันบ่มีพื้นที่ให้ปลูกหลายเนาะครับ3กระถาง นี่ครับ นี่ครับ นี่ก็กดเข้าไปครับ มีหอดใบแมงลักครับมีต้นแมงลักเยอะแยะเลย กดเข้าไปเนาะครับเนาะ เอาไว้ในฮ่มก่อนเด้อครับ ถ้าบ่ไว้ในฮ่มนี่เหี่ยวเด้อครับ เอาไว้ให้เขาฟื้นโตก่อน สักระยะหนึ่ง โอ้ย บักเขือคางกบผมสิได้กินบ่น้อนี่ เดี๋ยวมาลุ้นกันอีกเทื่อนึง จะมาลุ้นกันอีกเทื่อว่าจะได้กินหน่วยบ่ <laughs> ครั้งแรกคือกันนะครับ ปลูกมะเขือคางกบ เคยปลูกแต่มะเขือยาว มะเขือเปราะ เขือคางกบก็บ่เคยปลูกจักเทื่อ ไปพ้อพอดีเนาะครับเนาะ ไปพ้อร้านเขาขายเมล็ดพันธุ์ก็เลยหยิบมาสักห่อหนึ่ง <laughs> แต่ว่าก็หลายเด้อครับ ปลูกบ่หมดดอก เหลือเม็ดเต็มเลย ผมก็เก็บไว้ ขนาดแต่ผมเพาะยังก็เต็มเลยครับ ผมถอนทิ้งเต็มเลยครับ ปลูกสองกระถางเลยครับ โอ้ย สองกระถางว่าซั่น <laughs> กระถางละสองต้นครับ โอ้ย เนาะ จะแม่น <laughs> เอาผิดเอาถูกครับ เฒ่าแล้วบ่ <laughs> บ่ทันได้มีเมียเด้ บ่ทันเฒ่าดอกครับ กำลังวัยรุ่นอยู่ แต่หากขี้หลงขี้ลืมคือกันครับ นี่ก็กดคือกันครับ กดไปครับ เดี๋ยวผมก็สิพามาเบิ่งเรื่อยๆเนาะครับเนาะ ว่าเป็นหน่วย ถึงเขาติดดอกออกผลมื้อนั้น มื้อนั้นจะพามาเบิ่งเรื่อยๆแล้วครับ บ่ผิดหวังแน่นอนครับ <laughs> อันนี้ก็ที่เหลือผมก็สิหาบ่อนลงให้ได้เนาะ เหลือก็เสียดายเนาะ เสียทิ้งก็เสียดายเด้นี่ครับ สิหาบ่อนลงให้ได้เนาะครับเนาะ ว่าต้องหาบ่อนลงให้ได้แหละ เสียดายมันครับ ใบมันก็หยิกๆจั่งใดบุนี่ คลิปนี้ก็แค่นี้เนาะครับเนาะ ไว้โอกาสหน้าพ้อกันใหม่ เดี๋ยวผมก็สิมาถ่ายเบิ่งให้เบิ่งเรื่อยๆครับว่า บักเขือเปราะ บักเขือคางกบเป็นจั่งใด ว่าสิมีหน่วยให้ผมได้กินบ่ครับ คลิปนี้ก็แค่นี้นะครับเนาะ ไว้โอกาสหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ